สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวดูนกค่ะนี่ค่ะ อยู่ข้างหน้าต่างค่ะ5-6 ตัวเลยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ สุดๆเลยค่ะ โอ้โหสนใจมากเลยค่ะดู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  หน้าต่างบานเดียว5 ตัว 5 ตัว6 ตัวเลยค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อุ้ยหนาฮักขนาดเลยพี่น้องเบิ้ง สุดๆเลยค่ะ นำมาฝาก FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะมี6 ตัวแล้วค่ะ ที่มาอยู่ด้วยกันนี่ค่ะ6 ตัวแล้วค่ะ น่ารักที่สุดเลยลูก ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในการทำงานที่สุจริตทุกอาชีพนะคะถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีคมพันธ์ก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยนะคะขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำนะคะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดขอให้ตลอดภัยตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะประสบความสุขสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะนี่ค่ะ6 ตัวค่ะมาอยู่หน้าต่างบานเดียวกัน น่ารักสุดๆค่ะถ่ายมาฝาก FC ค่ะ ดูค่ะ น่ารักมากค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สุดๆไปเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับช่องคมพันธ์ก็ ถ่ายทำเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนค่ะแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นการทำแคบหมูการทำหมูแดดเดียวการทำกับข้าวกับปลาวิถีพอเพียงค่ะเฮ็ดในเฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คมพันธ์ก็เกษียณอายุราชการแล้วค่ะเมื่อวันที่30กันยายนพุทธศักราช2567ค่ะก็กลับมาอยู่บ้านตนเองอยู่ที่ชัยภูมิค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะที่ให้เกียรติคมพันธ์เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะดูแลเป็นอาจารย์ประจำชั้นนะคะโมดูลที่5นะคะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ วันนี้ก็จะเข้าเป็น ร่วมประชุมนะคะเป็นวิทยากรนะคะโมดูลที่5นะคะของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ ก็คมพันธ์ก็ ขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาที่ให้เกียรติคมพันธ์นะคะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและ บุคลากรทางการศึกษานะคะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะโมดูลที่5โครงการคุรุพัฒนาค่ะวันนี้ครูคำพันธ์ก็จะ เข้าร่วมประชุมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะคะเป็นวิทยากรด้วยค่ะแล้วก็ถึง 16 นาฬิกาค่ะเมื่อวานนี้ก็ประชุมทั้งวันค่ะเป็นรุ่นที่2นะคะการประชุมการอบรมออนไลน์นะคะโครงการคุรุพัฒนาค่ะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาที่ให้โอกาสคมพันธ์นะคะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ